นะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าแม่นะครับอาม๋าโจ้วนะครับเทียโหเซียบ้อไฮตังม่าอาม๋าโจ้วนะครับแล้วก็ที่ทางศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนด้วยนะครับฮกอยู่ตังให้นะครับซิวปี้หนำซัวนะครับขอบารมีอาม๋าโจ้วปอหอด้วยนะครับก็ถ้าถ้าจริงๆพอดีปีนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นซาบวยหยิซานะครับนะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับปีนี้นะครับขออนุญาตของงดจัดงานสมโภชนะครับ นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยไม่มีงานเฉลิมฉลองงานสมโภชงานวันเกิดอาม๋าโจ้นะครับแต่ว่าทางคณะกรรมการได้มีการประชุมกันนะครับว่าถ้าวันไหนที่ทางโควิดนะฮะสงบเรียบร้อยแล้วนะครับจะสามารถจัดงานถวายได้นะครับจะกราบขออนุญาตจัดงานถวายในทันทีเลยนะครับโดยไม่ต้องตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่วันนี้นะครับที่เป็นวันอามาอามาโจแซนะครับหรือว่าวันคล้ายวันเกิดท่านอาม๋าโจ้นะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาได้มีท่านลูกหลานและท่านลูกศิษย์นะครับได้ร่วมทำบุญมาที่ทางศาลนะครับจึงกราบขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทราบว่าเงินทำบุญของทุกๆท่านนั้นยังอยู่ในบัญชีสารระบบอยู่นะครับของการจัดงานเฉลิมฉลองงานวันเกิดของอาม๋าโจ้นะครับจึงขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทราบนะครับพร้อมกับนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีท่านลูกศิษย์นะครับท่าน ท่านกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็ท่านลูกหลานนะครับได้เดินทางมากราบขอพรอาม๋าโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับแล้วก็ทางศาลก็มีการจัดพิธีกราบไหว้ท่านเทพเจ้านะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ทางศาลในแต่ละวันนะครับแล้วก็กราบขอบคุณนายอีแป๋วนะครับท่านกมลลักษณ์นะครับลื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์นะครับศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับที่ขออนุญาตเรียนแจ้งข่าวนี้ให้ทราบนะครับแล้วก็สำหรับท่านลูกหลานนะครับท่านลูกศิษย์นะครับและท่านกัลยาณมิตรนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะรู้ข้อมูลต่างๆนะครับของทางศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ สาม แปดนะครับหนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า เก้านะครับศูนย์ สาม แปดนะครับหนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า เก้านะครับหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลของอ่าต่างๆกับทางอาอีแป๋วนะครับคุณกมลลักษณ์นะครับลื่นกมลนะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์ของทางศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับติดต่อที่เบอร์ส่วนตัวเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หกนะครับแปด หนึ่ง แปดนะครับ สาม หก หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หกนะครับแปด หนึ่ง แปดนะครับสาม หก หนึ่ง ห้านะครับได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับถึง หกโมงเย็นนะครับนะครับด้วยรักและกราบขอบคุณอาอีแป๋วเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านช่วย แจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับในวันเฉลิมฉลองวันเกิดนะฮะในวันนี้นะครับแต่ไม่มีการจัดงานนะครับก็มีการพิธีการจัดไหว้นะครับท่านได้ส่ง ภาพต่างๆมาให้ทางไลน์นะครับก็ต้องกราบขอบคุณอาอีแป๋วด้วยนะครับนะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของท่านเทพเจ้าแห่งท้องทะเลมหาสมุทรนะครับเทียโฮเซียบอไฮตังมานะครับอามาโจ้นะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับวันแซยิดนะครับมีการจัดพิธีไหว้นะครับแต่ว่าไม่มีการเฉลิมฉลองการสมโภชนะครับแต่ว่ากราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับถ้าอาจะเดินทางนะครับตอนนี้ยังได้นะครับเดินทางมากราบขอพรอามาโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วในช่วงก่อนหน้าจะมีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณนานานะครับในแต่ละปีถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีเวลาที่ตรงกันนะครับจะพาคุณพ่อคุณแม่คุณนานานะครับเดินทางมากราบขอพรอามาโจ้นะครับและท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับขอพรอามาโจ้นะครับบางทีเรารู้สึกไม่สบายใจเราติดขัดอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะไปกราบขอพรอามาโจ้นะครับแล้วก็ไปกราบขอพรท่านเทพเจ้านะครับ แต่ละพระองค์นะครับให้ท่านช่วยนะครับแล้วถ้ามีโอกาสอย่างบางทีมีโอกาสซิงานซิโกงานทิ้งกระจาดหรืองานเทกระจาดก็จะไปร่วมงานร่วมร่วมบุญนะครับไม่ได้ไปร่วมงานขอประทานโทษนะครับอาจจะร่วมบุญนะครับถวายเหมือนกับภูเขาเงินภูเขาทองหรืออะไรต่างๆถวายข้าวสารถวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการร่วมบุญนะครับแต่ว่าพอดีติดในช่วงโควิดหรือสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ความไม่พร้อมของเราก็อาจจะไม่ได้เดินทางไปที่ศาลนะครับแต่ว่าในวันนี้ตอนเช้านะครับก็ คุณแม่ก็ให้ทางพี่ที่ที่ช่วยงานคุณพี่แม่บ้านช่วยต้มไข่ให้นะครับเราก็ นำไข่ต้มนะครับห้าฟองนะครับแล้วก็ทำน้ำน้ำนะครับมาถวายอามาโจ้นะครับที่บ้านนะครับแล้วก็จุดธูปขอพรอามาโจ้ให้ช่วยปัดเป่าคุ้มครองนะครับผมและครอบครัวนะครับและท่านกัลยาณมิตรนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับและกราบขออนุญาตขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรอามาโจ้นะครับเทียโฮเซียบอไฮตังมาอามาโจ้นะครับและท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับหรือว่าท่านกัลยาณมิตรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถเดินทางมากราบขอพรอามาโจ้นะครับได้นะฮะ ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับตรงแถวสะพานเชิงสะพานพระปกเกล้านะครับตรงพาหุรัตน์นะครับสะพานหันนะฮะพาหุรัตน์นะครับหรือว่าที่หลักสองนะครับบางแคนะครับ ศาลท่านเจ้าแม่ทับทิมบางแคก็มีนะครับหรือว่าที่ สถานที่ต่างๆหรือว่าเชิงสะพานซังฮีนะครับมากราบขอพรอามาโจ้นะครับหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับกราบขอพรอามาโจ้นะครับบางทีเราติดขัดนะครับเราก็จะจุดธูปกลางแจ้งนะครับขอให้เทียโฮเซียบออามาโจ้ปอห่อคุ้มครองนะครับช่วยปัดเป่าคุ้มครองแล้ววันนี้ผมก็กราบขออนุญาตนำลงประวัติคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งของที่ได้เคยได้รับรายละเอียดมาจากทางศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับก็ได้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 เล่าถึงประวัตินะครับของทาง ท่านเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับก็ผมก็เขียนในในได้ได้ได้ขออนุญาตเขียนลงทางเว็บไซต์ของทางผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี คอมมิวนิเคชั่น ดอท เน็ต นะครับและ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี ซี แชนแนล ดอท เน็ต นะครับก็กราบขออนุญาตเขียนตำนานและประวัติ ท่านเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับนะครับที่ในเว็บไซต์ด้วยนะครับอาหมาโจ้นะครับกราบขอพรนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้เคยเรียนสัมภาษณ์ท่านนายอีฟแป๋วนะครับท่านกมลลักษณ์นะครับลื่นกมลนะครับแล้วก็มีท่านลูกศิษย์นะครับหรือว่าลูกหลานอาหมาโจ้นะครับบางทีเดือดร้อนติดขัดนะฮะมีปัญหานะครับก็จะมาเรียนปรึกษาท่านอาอีแป๋วนะครับอาอีแป๋วก็จะช่วยแนะนำให้ช่วยทำยังไงส่งว่าวช่วยขออาหมาโจ้ยังไงนะครับเคล็ดลับยังไงในการกราบไหว้อาหมาโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับลองเรียนปรึกษาอีแป๋วได้นะครับที่ที่ตามเบอร์นี้นะครับของทางศาลนะครับ นะครับถ้าเป็นเบอร์เบอร์กลางของทางศาลก็ศูนย์ แปด สามนะครับหนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า เก้านะครับนะครับถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวของอาอีแป๋วนะครับก็ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หกนะครับแปด หนึ่ง แปดนะครับสาม หก หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หกนะครับแปด หนึ่ง แปดนะครับสาม หก หนึ่ง ห้านะครับได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับลองกลับขอเคล็ดลับในการกราบขออาหมาโจ้นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนนะครับบางทีเราส่งว่าวนะครับเราจะต้องเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับยังไงนะฮะเราจะต้องเรียงลำดับ ญาติพี่น้องเรายังไงนะครับแล้วเราก็มาเขียนชื่อแล้วเราก็แฝงนะครับหรือว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ มีเคล็ดลับยังไงในการกราบขอพรอาหมาโจ้ให้แบบ พรที่เราขอที่กำลังเดือดร้อนใจลำบากใจสำลิดผลโดยเร็วนะครับตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผม ด้วยความเคารพและศรัทธาอาหมาโจ้นะครับเทียโฮเซบอไฮตังมาอาหมาโจ้นะครับในช่วงหลายสิบปีก่อนนะครับพอดีคุณแม่ก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่เมืองจีนนะครับไปกราบขอพรอาหมาโจ้นะครับที่ น่าจะที่ฮกเกี้ยนนะครับกราบขอพรเทียโฮเซบอไฮตังมาอาหมาโจ้นะครับนะครับก็ ในในแต่ละปีถ้ามีโอกาสนะครับก็จะเดินทางมากราบขอพรที่ศาลเจ้าแม่สามมุขจีนบางแสนหรือว่าที่ศาลท่านเจ้าแม่สามมุขนะครับหรือว่าที่ศาลท่านเจ้าแม่ทับทิมนะครับในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพนะครับที่เชิงสะพานซังฮีนะครับอาหมาโจ้นะครับที่แถวพาหุรัตน์นะครับเชิงสะพานพระปกเกล้านะครับนะครับอาหมาโจ้นะครับตรงพาหุรัตน์นะครับนะครับหรือว่าที่ แถวแถว บางแคหลักสองนะครับนะครับก็มาทาง ถนนนี่ได้นะครับกาญจนาภิเษกนะครับเราจะวิ่งชิดเลนในนะครับจะผ่านทางที่มีศาลเจ้าพ่อเสือองค์ใหญ่นะครับนะครับเสร็จแล้วเราก็ชิดเลนในนะครับผ่านปากทางเป็นหมู่บ้านสุขสันต์หกนะครับแล้วก็ชิดไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับมีทางเข้าศาลอาหมาโจ้ที่ทางหลักสองบางแคด้วยนะครับก็กราบขอพรให้ท่านช่วยนะครับเพราะบางทีเราติดขัดเราก็ไม่รู้จะ ทำยังไงอะนะครับ บางทีเราก็ต้องกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ว่ามีมีท่านกัลยาณมิตรเคยถามผมว่าบางทีเราจะต้องจุดธูปกี่ดอกหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมก็บอกว่าตรงนี้ต้องแล้วแต่ทางอาจจะต้องเรียนถามท่านผู้รู้แต่ถ้าเป็นผมของผมบางทีผมผมอาจจะขออนุญาตจุดสิบหกดอกกลางแจ้งนะครับ แล้วก็กราบขอพรอาหมาโจ้ให้ช่วยปอหอคุ้มครองนะครับ ขอให้เรื่องต่างๆผ่านไปได้โดยดีนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับ บางทีเราหันไปทางซ้ายก็ไม่ได้ หันไปทางขวาก็ไม่ได้ เราก็เลยขออนุญาตจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกนะครับ ถ้าบางทีมีโอกาสได้รับผ้ายันที่เป็นกระดาษของทางอาหมาโจ้มานะครับ ก็อาจจะขออนุญาตเผากระดาษ วัวนะครับ แล้วก็กราบขอพรอาหมาโจ้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ บางครั้งเราติดขัดนะครับอ่ะก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเราก็อาจจะไม่ใช่เหมือนกับบางทีอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เป็นผู้ก่อนะครับ แต่เราก็หรือว่าเราอาจจะเป็นผู้ก่อหรืออะไรเงี้ยเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรต่างๆ เราก็ต้องกราบขอพรให้อาหมาโจ้ช่วยนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่เราเคารพนับถือศรัทธานะครับ ช่วยปอหอคุ้มครองอีกแรงหนึ่งนะครับ เหมือนกับช่วยเป็นแรงบันดาลใจนะครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ เพราะบางทีเรามืดแปดด้านจริงๆนะครับ จะหันไปทางซ้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ จะหันไปทางขวาก็ ไม่มี ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับ อย่างโดยเฉพาะเรื่องเงินเรียนตามตรงนะครับ บางทีถ้าเราเนี่ยฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขายของเก่าทานนะครับ ของเก่าก็มีไม่ได้เยอะนะครับ ก็ต้องขายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบทองที่เราเคยเลี่ยมพระ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าบางอย่างที่พอขายได้นะครับ อุปกรณ์บางอย่างที่เราพอขายได้ที่พอมีราคาแต่ขายก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์ไม่ดีบางทีเราก็อาจจะราคาเราก็อาจจะได้ ลดหลั่นลงมาหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ ซึ่งบางครั้งกว่าจะขายได้แต่ละชิ้นเราก็สะเทือนใจจริงๆนะครับ เพราะเป็นของที่เราสะสมนะครับ แต่เราจำเป็นต้องขายออกไปเพื่อความอยู่รอด เนื่องจากว่าเราไม่สามารถบริหารจัดการตัวเองได้เลยนะครับ บางทีอย่างที่ได้มีโอกาสได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยจะติดรูปลักษณ์ที่เหมือนกับเป็นอาเซีย ไปไหนตั้งแต่เด็กๆใครๆก็จะเรียกอาเซียอาเซียอาเซียใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มีภาระมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งบางทีเราจะหันไปปรึกษาใครเขาก็บอกอุ้ยคุณเฮารวยอยู่แล้ว คุณเฮามีช่องทางนะ คุณเฮาสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เองนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็แก้ไขไม่ได้หรอกนะครับ ผมก็ไม่ได้มีความสามารถเก่งอะไรขนาดนั้น ผมก็ได้แต่ขายเสียงนะครับ เพราะผมมีความสามารถในด้านการทำข่าวบ้างนะครับ ในการเขียนข่าว พี อาร์ ข่าว เคยเข้าสู่วงการ พี อาร์ นะครับ ผมก็จะมีประสบการณ์ในด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ผมก็ไม่สามารถจะหันไปทำด้านอื่นได้ ผมก็ไม่มี skill ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ บางครั้งเราก็มืดแปดด้านนะครับ ให้บางครั้งเราก็ไม่มีไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เราก็อาจจะต้อง บางทีพอดิวค่าใช้จ่ายถึงนะครับ เราก็มืดแปดด้านจะหันไปทางนู้นก็ไม่ได้หันไปทางนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆท่านก็มีภาระอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องหันกลับมาช่วยตัวเองอีกครั้งนึง แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะก้าวผ่านในตรง คอสที่เป็นค่าใช้จ่ายได้นะฮะมันก็เป็นอะไรที่มันผูกมาเรื่อยๆฮะอย่างการซื้อบ้านผ่อนบ้านสามสิบปีใช่ไหมครับอ่ายังโชคดีที่ว่าผ่อนรถหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเรื่องผ่อนบ้านเรื่องค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราบริหารจัดการนะครับก็เลยเคยเคยหันกลับมามองว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมานี่เราอาจจะไม่เคยเก็บเงินเลยหรือว่าสมัยก่อนเราอาจจะใช้เงินที่อ่าง่ายใช่ไหมครับพอมาถึงยุคนี้แล้วเงินที่เราจะใช้อย่างบางทีเรามีเคสพิเศษเข้ามาอย่างคุณแม่ไม่สบายนะฮะเราก็ต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเราก็อาจจะพาคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเอกชนซึ่งพออยู่ไม่กี่วันค่าใช้จ่ายเพิ่มพูนมากเราก็ไม่ไหวก็ต้องพาคุณแม่ออกจากโรงพยาบาลเอกชนมาเข้าโรงพยาบาล ใช้สิทธิ์สวัสดิการสิทธิ์บัตรทองอะไรต่างๆใช่ไหมครับเพราะเราก็สู้ไม่ไหวตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เสริมเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่ได้เอาเอาเอาแค่คำนวณว่าเออสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อความอ่าอยู่รอดอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องตัดสินใจนะครับบางครั้งมันกว่าจะกระโดดเดินข้าวก้ามไปข้าวก้าวหน้าก็ลำบากถอยหลังก็ลำบากใช่ไหมครับหนี้สินต่างๆมากมายนะครับแล้วก็อย่างการได้จัดรายการวิทยุเนี่ยฮะก็ต้องกราบขอบคุณทางท่านพี่วิท่านพี่ไลฟ์เป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านให้ความเมตตากรุณาด้วยนะครับและกราบขอบคุณท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับอย่างอย่างเช่นอ่านิวทิกน้ำมงคุดตามมงกุฎเพชรนะครับคุณค่าดีๆจากราชินีผลไม้นะครับเพียงวันละช็อตเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับกราบขอบคุณทางธนาคารออมสินด้วยนะครับนะครับกราบขอบคุณทางเบเวอรี่ฮิลโปโลคลับนะครับท่านพงศักดิ์นะครับกับคุณเก่งนะครับโชติธาดานะครับก็ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับนะครับผมก็ จริงๆนะฮะมันก็เคยผ่านวิกฤตมาหลายๆวิกฤตแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตอะไรต่างๆนะฮะเราก็เผชิญมาในแต่ละเรื่องแต่ละครั้งนะฮะเรากว่าจะรอดในแต่ละวิกฤตอย่างนี้ มันมันเหมือนกับมันเป็นกราฟชีวิตที่เราหนีไม่พ้นจริงๆนะครับบางครั้งเหมือนกับเอาเรื่องเก่าๆขอประทานอภัยจริงๆนะฮะเอาเรื่องเก่าๆมาเล่าให้ฟังอย่างเรื่องบ้านพังอยู่ดีๆก็มามีเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ความผิดของเราใช่ไหมครับเพื่อนบ้านมาซื้อแล้วก็ทุบแล้วก็สร้างก็เกิดปัญหาทำบ้านเราพังเราต้องไปวิ่งแก้ไขปัญหาจะเรื่องเรื่องการสร้างการการทุบบ้านเราก็พังแผ่นปูนชั้นสองถล่มใส่บ้านก็ทำกลายเป็นว่าจะให้ไปทำเรื่องกับประกันใช่ไหมครับไม่มีวิศวะไม่มีสถาปนิกควบคุมงานแล้วเราก็ ต้องเอ่อเดือดร้อนกลายเป็นจากผู้ที่เดือดร้อนกลายเป็นผู้ที่ไปลุกลานหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่เรื่องรถยนต์มาสตาร์ทเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆที่เราต้องเผชิญหรือว่าเราต้องย้ายบ้านโดยที่เจอปัญหาในเรื่องของ อ่าน้องๆสัตว์เลี้ยงที่ปล่อยออกมาทั้งวันใช่ไหมฮะหรือว่าอ่ามาถ่ายมูลที่หน้าบ้านเราแล้วก็เรื่องรถเรื่องลาเรื่องอะไรต่างๆเรื่องซ่อมบ้านเรื่องบางทีพ่นสีบ้านใช่ไหมครับก็จะมีปัญหาอย่างเช่นว่าอ่าใช้พ่นไม่ได้ใช้ทาสีใช่ไหมครับละอองฝุ่นต่างๆก็อาจจะปลิวมาที่บ้านเราได้อะไรต่างๆซึ่งบางทีท่านเจ้าของบ้านท่านอาจอาจจะไม่ได้คิดถึงในแนวทางนี้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆพอเราไปคุยเราไปขอความเมตตาความร่วมมือก็กลายเป็นว่าเราไปหาเรื่องจากที่เราเดือดร้อนก็กลายเป็นเราเป็น ผู้ไปหาเรื่องพอไปหาเรื่องบ่อยๆไปพูดบ่อยๆก็กลายเป็นศัตรูกันไม่ถูกกันใช่ไหมครับแล้วก็ให้หน่วยงาน ที่รับผิดชอบเข้ามาช่วยแก้ไขก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยฮะแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สุดท้ายก็ต้องมาแก้ไขด้วยตัวเองใช่ไหมฮะเสร็จแล้วปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามานึกว่าจะผ่านไปแล้วเราก็สบายสบายก็กลับมาเจอปัญหาโน่นนี่นั่นเหมือนกับเป็นกราฟชีวิตที่ไล่เรียงกันมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามปีเจอครั้งหนึ่งสาม สี่ ห้าปีเจอครั้งหนึ่งหก เจ็ด แปดปีเจอครั้งหนึ่งตามหลักโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้บางทีปัญหานี้ กว่าจะตกที่อ่าเป็นแบบนี้มันเจอเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วที่ที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องปรับตัวทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงทำให้เราต้องเดือดร้อนเราก็ไม่มีทางออกใช่ไหมครับบางทีเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะฮะอย่างในช่วงที่ผ่านมาที่ในช่วงที่ได้มีโอกาสได้จัดรายการแล้วก็ตอนที่เจอหนักๆเลยก็อย่างเช่นบ้านพังใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเหตุการณ์คนงานมาสร้างใช่ไหมครับอย่างบางทีนะฮะเราก็เห็นใจนะครับท่านก็อย่างผู้รับเหมาท่านก็บอกว่าโอเคอย่างอย่างเช่นนะครับสงกรานต์หยุดแล้วนะฮะท่านก็บอกของท่านหยุดแล้วแต่ท่านก็จัด ช่างไฟมาทำในช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะขอเวลาพักผ่อนก็ยากอย่างเป็นหมู่บ้านใช่ไหมครับบางท่านก็อาจจะมาทำเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเราบางทีเราทำงานในวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์เราก็อยากจะพักผ่อนวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์ก็มาเจอการซ่อมบ้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเคยไปปรึกษาหน่วยงานที่ดูแลบางทีก็โทรไปปรึกษาท่านก็บอกว่าสามารถทำได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นดันพระอาทิตย์ตกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ได้แต่ อ่าอดทนหรือว่าเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนหรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ออกไปข้างนอกแล้วค่อยกลับมานะฮะเพื่อทำให้เราสบายใจหรือว่าแก้ปัญหาให้เราจากที่เครียดๆจะได้ไม่เครียดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะปัญหาสะสมอยู่ที่เรานะครับเพราะว่าอย่างอย่างบ้านพังนี่ก็ ก็เจอเหตุการณ์มากมายเลยนะครับแล้วก็ต้องสู้กับปัญหาโดยตัวด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ต้องมาซ่อมบ้านต้องมาสร้างต้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรืออะไรต่างๆก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาซึ่งมันก็จะมาอยู่ในช่วงกราฟชีวิตนะครับผมก็เลย บางทีเราก็หันไปทางซ้ายก็ลำบากหันไปทางขวาก็ลำบากก็เลยต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งบางครั้งก็ประสบความสำเร็จนะครับบางครั้งก็อาจจะยังช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็กราบขอพรท่านนะครับก็จุดธูปนะฮะกลางแจ้งสิบหกต่อขอให้ท่านช่วยนะครับขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับขอให้มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านกัลยาณมิตรช่วยสนับสนุนนะครับอย่างที่ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องกราบขอบคุณท่านพงศักดิ์นะครับโชติธาดากับคุณเก่งนะครับคุณสุพจน์โชติธาดานะครับท่านก็ให้ความเมตตากรุณาช่วยสนับสนุนรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับกราบขอบคุณทางธนาคารออมสินด้วยนะครับนิวทิกน้ำมงกุฎตามมงกุฎเพชรนะครับและที่สำคัญก็คือทางท่านพี่วิท่านพี่รัตน์นะครับของทางสมาร์ทบอมด้วยนะครับแล้วก็ พี่ๆอย่างที่พี่ประยาพี่เช็คพี่เด่นนะครับที่ช่วยควบคุมรายการให้นะครับทำให้สามารถออกอากาศได้นะครับก็ เคยเคยมีเพื่อนๆหลายท่านเคยบอกว่าเออผมก็เคยถามนะครับเออมีโอกาสได้ฟังรายการคุยสบายบ้างไหมนะครับท่านก็บอกว่าเคยมีนะเออรายการดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็บอกว่าขอความจริงได้ไหมท่านก็บอกเออใช้ได้นะท่านก็มีฟังแต่อาจจะไม่ได้ฟังทุกสัปดาห์หรือว่าพี่ๆบางท่านก็บอกเออยังติดตามเฮาอยู่นะบางทีออกไปข้างนอกก็เปิดฟังนะฮะในช่วงที่จัดรายการอยู่นะอะไรเงี้ยบางทีนานๆเจอรุ่นพี่หลายๆท่านท่านก็บอกโอ้ยังฟังรายการอยู่นะยังติดตามอยู่นะอะไรเงี้ยบางท่านก็บอกอุ้ยทำไมชอบแย่งคุยกับคุณป่าวุฒิอะไรสมัยก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเหมือนกับเรามีเรื่องต่างคนต่างมีเรื่องกันไม่ใช่มีเรื่องทะเลาะกันนะครับมีเรื่องอยากจะคุยอะไรเงี้ยนะแล้วพอมาจัดก็แย่งกันคุยแย่งกันคุยอะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อเลยครับอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยๆปรับตัวนะครับแล้วก็อย่าง คุณพ่อท่านก็จะมีเพื่อนๆแล้วก็ท่านท่านผู้ฟังนะครับบางทีสมัยก่อนที่ มีการจัดกิจกรรมนะครับเราก็จะให้คุณพ่อช่วยประสานกับท่านผู้ฟังที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะมีการ add เบอร์การ add ไลน์กันบางทีก็จะมีการส่งดอกไม้มามาทักกันมาถามทุกสุขกันในช่วงที่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับคุณพ่อก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอย่างมีท่าน ท่านผู้ฟังเล่าให้ฟังนะฮะคุณเฮาอย่างนู้นคุณเฮาอย่างนี้นะครับเราก็ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่า ทุกกำลังใจทุกแรงแรงแรง ที่ให้กำลังใจมานี่ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับเหมือนกับเป็นน้ำทิพย์เลยนะครับที่ช่วยทำให้เราอยากจะกลับมาจัดรายการนะครับแล้วเราก็พยายามพัฒนานะครับแม้ว่าบางอย่างอาจจะไม่สามารถปรับปรุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับก็จริงในช่วงที่ผ่านมาในในช่วงที่จัดรายการใหม่ๆนะครับผมว่า มันมันก็ดีนะฮะโฆษณาก็หาง่ายเลยฮะแต่ว่าพอมันผ่านไปสักพักหนึ่งนะฮะอาจจะเรื่องจากจากคอนเทนต์ของรายการเรื่องการแข่งขันเรื่องตลาดต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นโลกโซเชียลหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับทีวีดิจิตอลอะไรต่างๆใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีการแข่งขันที่หลากหลายขึ้นนะครับการจัดรายการวิทยุอาจจะอาอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆใช่ไหมครับอย่างเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรต่างๆก็เป็นจุด จุดแข็งเลยนะฮะที่ทำให้เป็นจุดอ่อนของเรานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีโฆษณาเราก็ไม่สามารถจัดได้เลยใช่ไหมครับแม้ว่าเราจะมีกระสุนแต่ว่ากระสุนก็คือหมายถึงอ่า อ่าค่า รายได้ที่เราพอจะมาช่วย support นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอกับ กับค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้นะครับเราก็อาจจะต้องชั่งใจว่าจะไปต่อหรือจะเลิกจะไปต่อหรือจะเลิกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆก็ถ้าถ้าต้องหยุดจริงๆก็เสียดายนะครับเพราะว่ารายการนี้คุณพ่อท่านรักมากนะครับคุณพ่อธนาวุฒินะฮะอัสดรธีรยุทธ์นะครับคุณป่าวุฒินะครับเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สานต่อความฝันของตัวเองด้วยแล้วก็ความฝันของคุณพ่อด้วยนะครับกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาแล้วก็พยายามทีแรกผมก็ตอนตอนตอนเด็กๆผมก็มีความทะเยอทะยานนะครับมีความมั่นใจว่าอยากจะพัฒนาอยากจะเข้าสู่วงการสื่ออยากจะเป็นผู้นำในด้านสื่ออยากจะเป็น multi company อยากอะไรต่างๆใช่ไหมครับอยากจะผลิตรายการอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเต็มไปหมดแต่พอกราฟชีวิตผ่านมาแล้วเรียนตามตรงว่าไม่ยังไม่ได้ตามเป้านะฮะแล้วมาถึงในยุคที่เราเริ่ม มีอายุมากขึ้นนะครับไฟที่เราเคยมีนะฮะมันก็เริ่มมอดไปมอดไปนะครับแล้วก็ เราก็อาจจะต้องหาทีมรุ่นน้องอ่าใหม่ๆท่านที่มีความอ่าไอเดียใหม่ๆมาช่วยนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นอะไรต่างๆเราก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อพัฒนาให้ตัวเราเองให้กลับมาพอจะมีจุดแข็งบ้างอะไรเงี้ยในการจัดรายการอะไรเงี้ยนะครับก็จะพยายามอ่าสู้ต่อไปนะครับเท่าที่กำลังและความสามารถพอมีนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนี้นะครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกับเพื่อนตุ้มนะครับนะครับผมกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรอาหมาโจ้นะฮะเทียโฮเซบอไฮตังมาหมาโจ้นะครับที่ศาลเจ้าแม่สามมุกจีนบางแสนนะครับนะครับแล้วก็ที่ เชิงสะพานสังฮีนะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่เชิงสะพานพระปกเกล้านะครับที่ศาลเจ้าแม่ตุงพาหุรัตน์นะครับมาอึ้มมาแปะใจดีนะครับที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับตรงแถว เชิงสะพานพระปกเกล้านะครับแต่ว่าอาจจะมีเวลาปิดนะฮะประมาณผมไม่แน่ใจว่าห้าโมงหรือสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงนะครับนะครับมากราบขอพรอาหมาโจ้ได้นะครับหรือว่าที่หลักสองนะครับตรงบางแคนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับแถวเลยหมู่บ้านสุขสันต์หกไปหน่อยหนึ่งชิดซ้ายจะมีทางเข้านะครับศาลเจ้าแม่สามมุกขอโทษนะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับตรงหลักสองบางแคนะครับแล้วก็ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ต่างๆด้วยนะครับกราบขอพรอาหมาโจ้ปอหอทุกๆท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมขอกราบเป็นสะพานบุญกราบเรียนเชิญทุกๆท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับเพื่อนตุ้มในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพักสักครู่ครับ